สวัสดีลูกเพจอีจันครับ ผม เอฟ อีจันแคมป์นะครับที่จะมาชวนลูกเพจทุกคนออกไปใช้ชีวิตผจญภัยหัวใจจิตอาสาด้วยกันครับสำหรับทริปแรกที่เราเจอกันนี้นะครับผมจะพาลูกเพจทุกคนไปตามล่าอภิมหาหมอกกลางทะเลขุนเขาที่อำเภอท่าสองยางจังหวัดตากกับดอยม่อนคลุยครับ เดี๋ยวผมจะพาไปร้านร้านหนึ่งนะฮะเป็นร้านที่ผมแวะประจำเลยเป็นต้มเลือดหมูอร่อยมาก ร้านที่ผมพามาอร่อยริมทางนะครับนั่นก็คือร้านซุยเครื่องในหมูครับอยู่ในตลาดวัดโพตัวเมืองนครสวรรค์นะครับเมนูก็เป็นต้มเลือดหมูนะครับมีทั้งเครื่องในหมูสับเลือดแล้วเขาทำมาแบบอร่อยมากผมชอบหมูสับที่นี่เพราะว่ามันจะเป็นหมูสับที่เขาสับแล้วก็เอามาปั้นเป็นก้อนแล้วก็จะมีเครื่องในเขาลวกมาดีมากแล้วก็ไม่มีกลิ่นคาวแล้วก็ที่สำคัญราคาเขาดีครับธรรมดาสี่สิบห้าพิเศษห้าสิบห้า จากนครสวรรค์ขับมาจนถึงสามแยกแม่สอดแล้วใช้เส้นทางถนนแม่สอดตากครับจากนั้นวิ่งเข้าถนนหมายเลขหนึ่งศูนย์ห้าแม่สอดแม่สะเรียงครับซึ่งก่อนที่จะถึงดอยม่อนคลุยจะมีชุมชนบ้านแม่ตะวอที่นี่เป็นท่าเรือและยังเป็นจุดชมวิวสองแผ่นดินซึ่งฝั่งตรงข้ามที่เห็นอยู่นี้ก็คือประเทศเมียนมานั่นเองครับมองไปเนี่ยนะครับอดไม่ได้เลยที่จะขอตั้งฉายาให้กับที่นี่ว่ากุ้ยหลินเมืองตากครับ ชุมชนแห่งนี้นะครับคุณสามารถมาแวะเพื่อที่จะมาซื้อเสบียงซื้อน้ำดื่มซื้ออาหารขึ้นไปทำกินบนดอยม่อนคลุยได้ครับ สำหรับเส้นทางขึ้นไปยังดอยม่อนคลุยระยะทางประมาณ เจ็ดจุดห้า กิโลเมตรเป็นทางปูนสลับกับทางดินออฟโรดรถที่จะขึ้นไปด้านบนนะครับผมแนะนำเป็นรถกระบะแต่ถ้าเกิดใครที่ไม่มีรถกระบะหรือว่าไม่มีรถออฟโรดก็สามารถที่จะเหมารถของคนในชุมชนขึ้นไปด้านบนได้เลยครับ ถึงแล้วนะครับยอดดอยม่อนคลุยสวยงามมากๆครับโอ้โหวิวข้างหน้าผมนี่นะฮะเป็นวิวภูเขาที่สลับซับซ้อนและไฮไลท์ของที่นี่เลยนะครับนั่นก็คือการมาชมวิวพระอาทิตย์ตกที่สวยงามดอยม่อนคลุยแห่งนี้เป็นดอยเปิดนะครับทุกคนสามารถขึ้นมาได้ไม่เสียค่าใช้จ่ายครับชมวิวฟรีกางเต็นท์ค้างคืนฟรีตั้งอยู่ในระหว่างเขตตำบลท่าสองยางและตำบลแม่วะหลวงอำเภอท่าสองยางจังหวัดตากครับ หลังจากที่เซตแคมป์เรียบร้อยก็ได้เวลาอาหารเย็นแล้วนะครับ หมอกที่เห็นเนี่ยนะครับมันเป็นทะเลหมอกที่มีเกือบตลอดทั้งปีแต่จะเยอะมากเลยช่วงฤดูฝนจนถึงต้นฤดูหนาวนะฮะคนที่นี่เขาบอกว่าหมอกเนี่ยจะขึ้นมาถึงขอบไหล่เขานี่เลยครับ ผม เอฟ อีจันแคมป์ฝากติดตามอีจันแคมป์ด้วยนะครับรับรองว่ามีทริปสวยๆมีทริปจิตอาสาดีๆมาฝากกันอย่างแน่นอนและอนาคตผมจะชวนลูกเพจอีจันทุกคนนะครับไปท่องเที่ยวแบบคาราวานร่วมกันออกไปใช้ชีวิตผจญภัยหัวใจจิตอาสาด้วยกันนะครับ